รู้หรือไม่ว่าคนที่นอนไม่หลับเสี่ยงต่อความเจ็บป่วยมากกว่าคนปกติ เช่นโรคภูมิแพ้ หอบหืด ความดันโลหิตสูง รวมทั้งมีความเสี่ยงกับปัญหาด้านอารมณ์และจิตใจ เครียดวิตกกังวล จนอาจมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ ก่อนที่จะปล่อยให้เกิดปัญหาเหล่านั้นขึ้นมา เรามาหาทางแก้ไขและป้องกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า
คุณผู้ชมคะวันนี้ชวนมาผ่อนคลายความเครียดเติมพลังให้ชีวิต ต้องมีเครื่องดื่มดีๆ อย่างชาชิลๆติดบ้านเอาไว้ นี่คือเครื่องดื่มชาข้าวหอมผสมใบกัญชาค่ะ
และวันนี้คุณผู้ชมขาชาชิวๆของเรานะคะ ใครที่ได้ทานแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่า มันเหมือนไปเพิ่มสมาธิค่ะ เคล็ดลับการผ่อนคลายในฉบับของแม่แอนของเรานั่นเองค่ะ
กลิ่นก็หอมคุณผู้ชมค่ะรสชาติก็ดีตัวนี้นะคะส่วนผสมของใบชาข้าวหอมเนี่ยเลือกมาอย่างดีแล้วก็มีใบกัญชาแห้งด้วยนะคะที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะทานไปแล้วดื่มไปแล้วเขาจะช่วยให้การนอนหลับพักผ่อนง่ายมากยิ่งขึ้น
โปรโมชั่นวันนี้คุณผู้ชมขาชาชิวๆนะคะ จัดให้เลยค่ะ ซื้อ 1 กล่องใหญ่แถมฟรีอีก 1 กล่องใหญ่แบบนี้ไปเลย คือเอาง่ายๆ ได้แบบ box set สวยงามแบบนี้ไปเลยนะคะ ราคาเต็มๆแล้วเนี่ยราคาเกือบ 4,000 บาท แต่วันนี้พิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านของคุณอีกด้วยค่ะ
วันหยุด
เครื่องดื่มของแอนก็คือ
ชาชิลชิล ดื่มได้ทุกวัน มี4กลิ่น4รสชาติทำจากใบกัญชาแห้งผงคาโมไมล์ผงเลมอนบาร์ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชม รายการสดเช้าวันนี้นะคะ
วู้
อยู่กับมินแล้วก็น้องบีบีค่ะ
ถูกต้องเลย
วันนี้ใครที่เจอปัญหาเครียดนะ
อืม โอ้
รู้สึกว่าไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋ารวมถึงคุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ยรู้สึกว่านอนหลับยากยาก
อืม อือฮึ เฮ้ยเอาจริงๆแล้วหนูเชื่อว่ามันเป็นแทบทุกช่วงวัยเลยนะ
จริง
ตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานวัยผู้สูงอายุเนี่ยฮะเอาง่ายๆเรื่องความเครียดเนี่ยลองถามตัวเองสิคะว่าเราทำได้จริงเหรอที่เราจะไม่เครียดมันคงทำไม่ได้
อืม
หรือบางคนบอกว่านอนไม่หลับเราจะทำยังไงดีอ่ะบางคนก็จะไปพึ่งพวกยานอนหลับบ้างหรือบางทีก็จะหาวิธีต่างๆเช่นทำทุกอย่างให้ห้องมันดูผ่อนคลายที่สุดเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทำสีใหม่มีกลิ่นอโรมาต่างๆก็แล้วทำทุกอย่างก็แล้วแต่บางคนก็บอกว่าก็แม่ก็ยังหลับๆตื่นๆในเวลากลางคืนอยู่เลยก็ไม่รู้ว่าจะสรรหาอะไรมาช่วยแล้ว
นี่วันนี้มีตัวช่วยค่ะคุณแม่ค่ะช่วยให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็สามารถเสริมการนอนหลับทำให้หลับลึกหลับยาวได้ด้วย
อ่ะ ค่ะ
และสำหรับใครอยากลองใบกัญชาแห้งแบบถูกกฎหมาย
เฮ้ย
ไม่เป็นอันตรายวันนี้แนะนำเลยคุณผู้ชมค่ะนี่
วู
ชาชิวๆของคุณแอนจักรพงศ์ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดื่มชาผสมใบกัญชาแห้ง
้ ค่ะ ใช่ ว้าว
แล้วมีทั้งหมดด้วยกันก็คือ4กลิ่นนะคุณผู้ชมแต่ละกลิ่นบอกเลยว่าหอมละมุนมากๆแล้วจะบอกว่าตัวใบชาเนี่ยคัดมาอย่างดี
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นตัวใบชาที่มาจากดอยแม่สลองหรือว่าใบกัญชาแห้งที่ปลูกถูกต้องตามกฎหมายแล้วเป็นแปลงปลูกแบบออร์แกนิกคุณผู้ชม
อืม ค่ะ ว้าว
ตัวนะเขาเรียกว่าเครื่องดื่มชาเนี่ยนะนอกจากมันจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายเพิ่มสมาธิหรือบางคนเอาไปเสริมช่วงกระปี้กระเป๋ากลางวันหรือบางคนทานแล้วช่วยให้นอนหลับเพราะมันมีใบกัญชา
ค่ะ อือฮึ ใช่
จริงๆแล้วชาเนี่ยนะถ้าคนที่ทานอาหารจีนเขาจะทานหลังทานอาหาร
อะ เพราะว่าไอตัวอาหารจีนหรือเอาง่ายๆไม่ต้องใครเลยอะดูคนจีนสังเกตไหมฮะเดี๋ยวนี้บางคนไปเที่ยวจีนหรือว่าครอบครัวจีนเนี่ยเวลาที่กินของทอดของมันหรืออะไรต่างๆเนี่ยกินเสร็จปุ๊บหลังอาหารทันทีที่เขาต้องจิบอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือชาเพราะเขาบอกว่าไอตัวชาเนี่ยมันจะไปล้างพวกคราบมันๆต่างๆที่เกาะติดอยู่ตามผนังลำไส้หลอดลมอะไรต่างๆที่เรากินเข้าไปและถามว่าตัวชานะถ้าเราย้อนกลับไปนะเอาแค่ใบชาก่อนเขาบอกอยู่แล้วว่าทั้งต้านแก่ทั้งมีการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยชะลอแก่ได้ดีและที่สำคัญคือคนเป็นไขมันคอเลสเตอรอลต่างๆอันนี้เหมาะมาก
น้ำชา ไขมัน ใช่ ใช่ ใช่แล้วแล้ววันนี้ราคาบอกเลยว่าห้ามพลาด
วันนี้คุณผู้ชมหนูบอกเลยนะว่าแต่ก่อนน่ะหนูขายแค่กล่องเดียวก็999ก็มีคนซื้อพี่มิ้นแต่วันนี้หนูขอโปรดีๆได้ไหม
ใช่ ได้สิคะคุณน้องค่ะวันนี้จัดไปให้สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการสดอยู่ตอนนี้นะคะชาชิวๆใบชาข้าวหอมผสมกัญชานะคุณผู้ชมค่ะเป็นใบกัญชาแห้งตัวนี้นะฉีกชงดื่มกลิ่นหอมละมุนมากๆ
ค่ะ
ผ่อนคลาย1กล่องเนี่ยมีทั้งหมด40ซอง4กลิ่นนะคุณผู้ชมวันนี้ซื้อ1กล่องแถมฟรีไปเลยอีก1กล่องนั่นหมายความว่าคุณจะได้ทั้งหมดก็คือ80ซอง
เฮ้
ปกติรวมกันต้องจ่ายจริงราคาเกือบ
ย
4,000 แต่วันนี้รีบโทรให้ทันพิเศษเพียงแค่
ค่ะ
999 บาท
และที่สำคัญคือจัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านของคุณอีกด้วย ย้ำเลยนะคะว่าใน 1 เซตนี้มันจะมีทั้งหมด 4 รสชาติ ก็คือเดี๋ยวแม้จะเป็นกล่องเล็กๆๆแบบนี้ และด้านในเขาก็จะมีซองที่มันเป็นมาในรูปแบบสำเร็จรูปมาแล้ว
ใช่
ข้อดีเลยคุณสามารถพกพาไปไหนก็ได้เดินทางต่างจังหวัดไปต่างประเทศนั่นนี่นู่นต่างๆ
ถูกต้อง
คุณก็สามารถเอาเนี้ยรู้สึกว่ากลัวจะนอนไม่หลับผิดที่ผิดทางก็พกไปได้เลยชาชิวๆและถามว่าปัญหาเอางี้ปัญหาพี่มิ้นในเรื่องมีปัญหาเรื่องการนอนหรือความเครียดหรืออะไรก็ไหม
ใช่ ใช่ คือจะบอกว่าที่ผ่านมามักจะพึ่งกาแฟ
แน่นอน
มักจะพึ่งกาแฟทานกาแฟจนน้ำหนักขึ้น <laughs>
เพราะว่าพี่มิ้นไม่ทานกาแฟพี่มีแบบนมมีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเข้าใจ
เออ มันใช่คือคุณพ่อคุณแม่เป็นไหมคะ คือบางทีเรารู้สึกว่าไม่มีเรี่ยวมีแรง
อ่ะ
สมองมันตื้อๆตันๆ เราก็จะทานกาแฟแล้วในกาแฟมันมีน้ำตาล
อ๋อ
มีครีมเทียมไขมันทรานส์ทานไปทานมามันตื่นแป๊บเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ค่ะ อ่ะ
มันก็ง่วง
แต่ว่า
แล้วพุงมันก็โยออกมา
เอา
อยู่ๆก็มีหน้าท้องมีพุงหมาน้อยเพราะทานกาแฟ แต่หลังจากที่มิ้นได้ลองเปิดใจทานชา มีคนบอกว่าอยากลดกาแฟลองเปลี่ยนมาทานชาดูสิ
ค่ะ ใช
ลองเป่ลี่ยนมาทานชาดูปรากฏว่าทานชาไปคุณผู้ชมค่ะ มันรู้สึกสดชื่น แล้วงานของเรามันเป็นงานใช้เสียง พอได้ชาอุ่นๆร้อนๆตอนเช้าๆ
ค่ะ
เฮ้ย มันโล่ง มันสดชื่น แล้วคอมันรู้สึกแบบชุ่มฉ่ำอ่ะ
อ๋อ
มันฉ่ำนะคุณผู้ชมค่ะ รู้สึกว่าแบบมัน
เรียกเสียงได้ดี
ถูกต้องแล้วมันทำให้เรารู้สึกกระปี้กระเป๋าแล้วก็สดชื่นที่สำคัญทานแล้ว มันไม่อ้วน
อันเนี้ยเลิศมากแต่คราวนี้ในมุมของหนูบ้างสำหรับคนที่ทั้งกินกาแฟมันอาจจะเจอปัญหาเหมือนพี่มิ้นเหมือนกันแต่สำหรับหนูรู้เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่านอนไม่พอเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยมีแรงเลยรู้สึกว่า energy ของตัวเองมันไม่มี
เออ อา
เชื่อไหมคะหนูจะทำอะไร
ยังไง
คือหนูก็จะไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมาทาน
อ๋อเหรอ
จริงเพราะว่าเรา
เธอสายโหดนะเนี่ย
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยพวกนี้เรามันช่วยเราได้เราไม่ได้ทำงานแบกหามนะคุณผู้ชมแต่ว่าการขายของแบบนี้บางครั้งมันต้องมี
เออ
energy ในตัวเองบ้างเราก็เลยต้องเลือกทำแบบนั้นแต่สุดท้ายคุณผู้ชมขาเหมือนกับพี่มิ้นเลยเครื่องดื่มชูกำลังถามว่ากินดีไหมมันก็ดีแป๊บเดียวมันดีจริงแต่มีน้ำตาลไหม
อะ เออ มี
ก็มีแล้วสูงด้วยต่อมากินเยอะๆเขาบอกแล้วว่าไม่ควรบริโภคมากกว่าวันละ2
อืมเออ
ขวด
เออ
เราก็ไม่สามารถกินมากกว่านั้นได้พอเวลามันหมดฤทธิ์ปุ๊บสภาพอยู่เงี้ย
ใช่ <chuckles> ซึมซึม <laughs>
เหมือนเดิมคุณผู้ชมแล้วคราวนี้เราจะทำยังไงดีอะกาแฟดำเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่
อืม เออ
ก็เหมือนกันลองกินชา
อา
เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ย ไอความ energy ของเราอ่ะมันอยู่ตลอดทั้งวันจริงๆแล้วพอเมื่อไหร่ตะวันตกดินปุ๊บหัวถึงหมอนปุ๊บไอความ
ใช่
energy เราอ่ะเหมือนสมองมันรู้ว่า
เออ
ณตอนนี้คุณต้องพักผ่อนนะ
เออ
แล้วมันนอนแบบมีประสิทธิภาพเลยพี่มิน
ใช่ คือรู้สึกได้เลยว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าการทานชาแล้วชาคุณภาพดีๆ โดยเฉพาะชาชิลๆที่มีใบ
ค่ะ
ใบกัญชาผสมลงไปด้วยเนี่ยนะมันช่วยทำให้การนอนหลับเนี่ยหลับลึกหลับสบายผ่อนคลายตื่นมาก็สดชื่นคุณผู้ชมค่ะซึ่งปัญหาของการนอนไม่หลับบอกเลยเมื่อก่อนอาจจะเข้าใจว่ามีแต่ผู้สูงอายุผู้สูงวัย
อืม ถูกต้อง ใช่
แต่ทุกวันนี้ค่ะปัญหานอนไม่หลับลามมาถึงวัยรุ่นวัยทำงาน <laughs> ที่ต้องสอบแข่งขันทำงานทำโปรเจกต์นะคุณผู้ชมมาดูกันสัญญาณเตือนโรคนอนไม่หลับจะมีอะไรบ้างขอบตาหมองคล้ำอีกสักพักนึกว่าแพนด้า
ถูกต้อง แพนด้า <laughs>
<laughs> รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยล้าโดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนเพิ่งตื่นแต่ทำไมตื่นได้แป๊บๆเอาเหนื่อยอีกละ
อา โอ้อันนี้จริง แต่ว่า เอาเหนื่อยแล้ว
เพลียอีกแล้วนะคะบางคนมีอารมณ์หงุดหงิดเหวี่ยงวีนง่ายด้วยนะคะง่วงนอนตลอดเวลาอยากจะงีบหลับตลอดเวลานะคะรวมไปถึงหน้าตาอิดโรยไม่สดชื่นผิวหน้ามันจะไม่สดชื่นมันจะดูหมองๆสมองไม่ปลอดโปร่ง
อือฮึ ค่ะ อ๋อ ค่ะ เอออันนี้เรื่องจริง
มึนๆงงๆใครพูดอะไรจำไม่ได้เมื่อกี้คิดอยู่เอ๊ะเมื่อกี้จะทำอะไรนะลืมไม่มีสมาธิ
อะ ลืม เอออันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นอันนี้เข้าใจได้คืออันเนี้ยมันคือสัญญาณเริ่มเตือนแล้วว่าทั้งการนอนไม่ดีทั้งแบบว่าสมาธิของเรามันเริ่มสั้นแล้วเอาจริงๆแล้วคุณผู้ชมหนูเชื่อเลยว่าไม่อยากมีใครเป็นแบบนั้น
ถูกต้องอ่ะ
ถูกไหมพอมันเป็นแบบนั้นไอ้คนรอบข้างรู้สึกว่าวันนี้เป็นไรอะดูซึมๆดูเศร้าๆนะ
อืม
ลองเปลี่ยนใหม่คุณผู้ชมขาง่ายๆใครทานกาแฟไม่เป็นไม่ต้องแคร์แล้วค่ะ <laughs> วันนี้เรามีชาชิวๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและส่วนตั่วที่ชอบเพราะอะไรรู้ไหมคะใน 1กล่องเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยดูสิมันมาเป็นกล่องแบบสวยๆแบบนี้แล้วมาแบบครบเซตเป็น
ใช ยังไง อืม
box set แบบนี้เลยและเราจะพูดเสมอว่าคุณผู้ชมขาในการเลือกใบชา
อืม
ตัวนี้เนี่ยแม่แอนเขากล้าพูดเลยนะคะว่าเราเลือกใบชาที่เราคัดสรรมาคุณภาพอย่างดี
ใช่
ขั้นตอนการเก็บการปลูกทุกอย่างเราใส่ใจรายละเอียดทั้งหมดเลยค่ะ
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะตัวนี้เป็นใบชาจากดอยแม่สลองที่จังหวัดเชียงรายซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่การปลูกชาคุณภาพอันดับต้นๆของประเทศไทย
ถูกต้อง นะ ใช่เลย
ขนาดต่างชาติเวลาบินมาอยากจะมาลองชารสชาติดี
อืม ของไทยเลย
ต้องไปที่นั่นที่ดอยแม่สลอง
เขาบอกว่าคุณผู้ชมใบชาเนี่ยนะในเรื่องของการปลูกนะมันต้องมีขั้นตอนด้วยนะ
ใช่
คือจริงๆแล้วใบชามันจะมีแบบว่า2ประเภทเลยคือเรียกง่ายๆถ้าคนไปเที่ยวถ้าคุณมีโอกาสไปเที่ยว แบบชาจากญี่ปุ่นก็ดีอันดับหนึ่งเลยนะแต่ของไทยไม่แพ้กันเลยเพราะห่นูจะบอกให้ว่าชาวต่างชาติหลายคนค่ะเมื่อไหร่มาเมืองไทยจะแน่นอนที่คุณต้องซื้อติดกลับบ้านแน่นอนคือตัวใบชานี่แหละค่ะ
อา ใช ถูกต้องแล้วชาที่ดอยแม่สลองนะคุณผู้ชมวิธีการเก็บคือเขาเก็บแบบใบต่อใบ
อืม ใช่เป็นมือแบบ
ใช้ไม่ได้มาใช้เครื่องมือนะเด็ดแบบใบต่อใบฉะนั้นพิถีพิถันนอกจากใบชาแล้วนะคุณผู้ชมใบกัญชาแห้ง
ใช่ ถูกต้อง อันเนี้ยสำคัญมากคือเอาตรง
ใช่
จากใจเลยนะหนูก็เป็นคนที่ดื่มชาเหมือนกันแต่ไม่เคยเห็นยี่ห้อไหนเลยที่มีส่วนผสมของตัวใบกัญชาแห้งใส่ลงไป
จะเห็นได้ยังไงล่ะหนูเพราะใบกัญชาแห้งราคามันแพงใครเขาใส่กัน
ทำไมอ่ะ เออใช่มันก็เพิ่มต้นทุนใช่ไหม
มีแต่ ใช่มีแต่คุณแอนนี่แหละที่กล้าใส่คุณผู้ชมที่คุณแอนกล้าใส่เพราะอะไร
อืม
อยากให้คนไทยได้ลองของดีได้ลองใบกัญชาแห้งถูกกฎหมายแบบปลอดภัยวันนี้ใครอยากลองคือช่วงนึงจะบอกกระแสใบกัญชามาแรงมาก
ค่ะ อ๋อ อืม โอ้โฮเยอะมาก
แล้วมันมีขายเยอะแยะแล้วมันไม่ได้มาตรฐานเราไม่รู้ว่าเฮ้ยปลูกจากไหนนะคะสะอาดจริงไหมดีจริงไหมให้เกินโดส
อืม ค่ะ อืม อืม
overdose หรือเปล่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่าแต่อันนี้ผ่านการตรวจสอบถูกต้องนะคะแล้วของเราเนี่ยปลูกในแบบที่มีกฎหมายควบคุมดูแลนะคะแล้วใบกัญชาของเราเนี่ยนะปลูกแบบออร์แกนิกด้วยปลอดภัยไม่มีสารเคมีฉะนั้นทั้งใบชารวมไปถึงใบกัญชาแห้งของเรานี่เรียกได้ว่าคุณภาพระดับพรีเมียมและบอกเลยนะว่าแทบจะไม่เจอในท้องตลาดน่าจะเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ที่ทำชาใส่ใบกัญชาแห้งแล้ววันนี้นะคะเรายังมีเสียงของผู้เชี่ยวชาญมายืนยันการันตีด้วยนะคะว่าการดื่มชาดื่มแล้วมันดียังไงและถ้าเกิดมีใบกัญชาผสมลงไปด้วย
เออ ใช่ อืม ถูกต้อง แน่นอน เออมันจะดียังไง
ไปฟังกันค่ะ
เราพูดถึงพืชตระกูลนี้ก่อนเขาเรียกว่า cannabis นะครับ cannabis ก็มีกัญชงกัญชา กัญชาจะมีสาร THC เกิน 1% กัญชงจะมีสาร THC ต่ำกว่า 1% นี่คือกฎหมายไทยระบุ ทีนี้กฎกระทรวงที่ปลดล็อกวันที่ 9 มิถุนายนกัญชงกัญชาไม่ได้อยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษแล้ว แต่เขาทิ้งไว้คือ สาร THC ที่เกิน 0.2% ยังผิดกฎหมายอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง control เรื่องสาร THC ที่จะดึงมันออกมา THC เมา เสพติด แต่เผอิญ THC เนี่ย มันมีรายงานทางการแพทย์ว่าต้านมะเร็งได้ แก้นอนไม่หลับ ลดน้ำตาลในเลือด เยอะแยะไปหมดเลยสรรพคุณเยอะมาก จนทำให้ทั่วโลกเห็นความดีของมันเนี่ยฮะก็เลยนำมันมาใช้ในทางการแพทย์ มันเป็นประโยชน์นะครับ ในเรื่องของ balancing immune ก็คือปรับสมดุลร่างกาย คล้ายๆกับวิตามิน B12 อย่างนั้นนะแต่ถ้าหลับลึกทำให้สงบทำให้ผ่อนคลาย ลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือดนะต้านการอักเสบ เมื่อทุกคนเข้าใจ THC จากกัญชามากขึ้น เข้าใจ CBD จากกัญชง เมื่อทุกคนเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา มันก็จะอยู่ในทุกอย่าง มันก็จะอยู่ในอาหารและเครื่องดื่ม
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะนอกจากของเราจะเป็นใบชาข้าวหอมอย่างดี
ค่ะ
มีใบกัญชาแห้งคุณภาพดีแล้วยังมีคาโมไมล์ด้วย
อือฮึ โอ้โฮแล้วก็ยังมี Lemon Balm อีกด้วย
ใช่ซึ่ง lemon balm เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะเขามีงานวิจัยจากฝั่งยุโรปนะเขาบอกว่าตัวนี้จะช่วยเสริมการนอนหลับได้ถึง
อืม ค่ะ
7-80% เลยนะ
ว้าว
ไอตัวสารสกัด lemon balm และตัวคาโมไมล์คุณผู้ชมค่ะมันเหมาะมากๆสำหรับผู้สูงอายุผู้สูงวัย
อา
60 บวกบวกเป็นต้นไปถ้าได้คาโมไมล์เป็นตัวช่วยจะทำให้คุณหลับลึกหลับสบายหรือบางคนที่ต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกนะคะ
อืม เออแล้วจะกลัวว่านอนแบบนอนหลับยากอะไรอย่างเงี้ย
นอนไม่หลับ ยังสามารถกลับมานอนแล้วหลับลึกต่อได้ทำให้ตอนเช้าคุณผู้ชมค่ะตื่นมาสดชื่นเพราะกลางคืนเป็นการนอนหลับแบบมีคุณภาพนั่นเองบอกเลยวันนี้ใครอยากได้รีบโทรด่วนนะคะเพราะโปรโมชั่นของเราคือซื้อ1กล่องใหญ่แถมฟรีไปเลยอีก1กล่องใหญ่โดยใน1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด4กลิ่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกลิ่นกุหลาบชาข้าวหอมคาโมไมล์แล้วก็ลาเวนเดอร์ให้ไปเลย2กล่อง
อืม ถูกต้อง เออมา ค่ะ
80 ซอง ย้ำว่า 80 ซอง ราคารวมกันปกติต้องจ่ายเกือบ 4,000 แต่วันนี้รีบโทรด่วนๆสายเข้าเรื่อยๆแล้วนะคะ เหลือ 999 บาทเท่านั้นเอง แล้วโปรโมชั่นของเราคือจัดส่งฟรี จริงๆ ชาเซตนี้เนี่ยซื้อไว้ทานเองที่บ้านก็ได้ เอาไว้รับแขกเหรื่อผู้ใหญ่ไปใครมาก็ได้
อันเนี้ยเลิศมากและที่สำคัญคุณผู้ชมไม่ว่าจะสั่งกี่เซตก็ตามย้ำเลยนะคะว่าเราจะส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านของคุณอีกด้วยและส่วนตัวที่ชอบเพราะว่าปกติแล้วถ้าเราไปนั่งตามร้านคาเฟ่ทั่วไปแล้วคุณจะสั่งชา1กาแบบเนี้ย1เซตจัดมาโอ้โหแม่เจ้าขาคุณขาต่อ1แก้วหรือว่า1เซตที่เขาจัดมาให้เนี่ยราคาไม่ต่ำกว่า300 ค่ะแต่วัน่นี้มันง่ายกว่าลงทุนแค่นี้999
เออ ใช
บาทเท่านั้นและส่วนตัวที่ชอบคือมันมีรสชาติมีกลิ่นให้เลือกเยอะเนี่ยทั้งหมด 4กลิ่น4รสชาติเริ่มต้นกันเลยค่ะเนี่ยถ้าเป็นกล่องสีส้มแบบนี้คุณผู้ชมนี่คือกลิ่นชาข้าวหอม
อืม ใช่ อา อา
ส่วนตัวชอบมากเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้กินแบบข้าวหุงใหม่ๆข้าว
เออๆๆๆใช่
พอเปิดมาปุ๊บแล้วแบบ
กลิ่นมันหอมอะ
มันหอมสดชื่นเหลือเกินถัดมาค่ะสำหรับกลิ่นคาโมไมล์ใครที่เป็นคนหลับยากอันนี้หนูแนะนำนะ
อา อา
ทานคาโมไมล์เนี่ยก่อนนอนก็ได้ชงสักหนึ่งแก้วเอาร้อนๆอุ่นๆและจิบได้เลยก่อนนอนคุณจะรู้สึกว่ามันสบายมากๆและอีกหนึ่งกลิ่นนั่นคือลาเวนเดอร์ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ากลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยคุณผู้ชมใครที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนต่างๆนะอันนี้แนะนำมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีและรวมไปถึงกลิ่นกุหลาบ
ใช่ ลาเวนเดอร์อืม เออ
ต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะกันแก่กันได้ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและอย่าไปคิดนะคะว่ามีคนเคยพูดว่า
เออ เออ อืม
เวลากินกาแฟกินชาแล้วจะแก่ไอ้กาแฟหนูไม่รู้แต่ชาแน่นอนคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ค่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นทำไมไม่สังเกตคนจีนล่ะคะ
อืม เออ อา เออ
สังเกตไหมว่าบ้านเขาเนี่ยเขาแทบจะไม่มีน้ำเปล่านะคือเขาดื่มชาเป็นแบบชีวิตจิตใจของเขาเลยคุณผู้ชม
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคนจีนแข็งแรงจะตาย
ใช
คนไทยอย่างเราก็อย่ายอมแพ้ค่ะทุกคน
่ ใช่ ดื่มชากันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ 1 ก็คือรู้สึกว่ามัน <tsk> ไม่อ้วน มันไม่มีน้ำตาลนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่
แล้วมันทานได้เรื่อยๆ จิบได้ทั้งวัน แล้ววันนี้ในเซ็ตคือคุณได้ไปมากถึง 80 ซอง
ค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะ
นี่
80 ซองหารเฉลี่ยให้ดูหารเฉลี่ยให้ดู
หารเลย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 
เดี๋ยวให้กล้องเข้ามา คุณผู้ชมวันนี้ทั้งหมดเนี่ย 999
999 ค่ะ
หารทั้งหมด 80 ซอง คุณขาเหลือเพียงซองละ
อ่ะ เท่าไหร่ เฮ้ย
12 บาทกว่าๆเท่านั้น
เอาแล้วเมื่อกี้ที่หนูพูดไปว่าถ้าไปตามร้านเนี่ยนะ 1เซตคืนเนี่ย1ซอง
เออ
200-300
ใช่คุณผู้ชมแต่วันนี้ถ้าเกิดซื้อของเราชาชิวๆเหลือแค่ซองละ
กำไรสูงมาก
12 บาท แล้วใน 1 ซองอ่ะคุณสามารถเติมน้ำได้ 2-3 รอบนะ 2-3 รอบคุณผู้ชมค่ะ และตรงนี้มาไม่ให้รอช้าต้องจะบอก
ของพี่มิ้นกลิ่นอะไร
นี่นะคุณผู้ชมนี่ชงไว้ให้แล้วนะคะสีชมพู
สี อะไรสีอะไรอ๋ออันนั้นกุหลาบกุหลาบ
กลิ่นกุหลาบมีนะเป็นคนชอบกลิ่นกุหลาบ แล้วกุหลาบของชาชิวๆจะไม่ใช่กลิ่นกุหลาบแบบ
กุหลาบปลอมกุหลาบปลอมมันไม่ใช่กุหลาบปลอมคุณผู้ชมค่ะ
ธรรมดาธรรมดา <laughs> มันไม่ใช่กลิ่นกุหลาบแต่งสีคุณผู้ชม แต่เป็นกลิ่นกุหลาบสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตนะคุณผู้ชมค่ะ
ขอโทษนะ ของพี่มิ้นก่อน
อุ๊ยมันหอมอะ
หอมไหมหอมไหม
คือเอาจริงๆแค่ได้กลิ่นน่ะก็รู้สึกได้ผ่อนคลายมันรู้สึกอโรมาแล้วแล้วถ้าจิบเข้าไปล่ะเอาเลยนะเอาเลยนะ
สะใจเนาะ เออ ค่ะ เป็นไง อุ้ยทำไมซดสะใจขนาดนั้นล่ะคุณพี่อร่อยไหม
มันต้องอย่างงี้ของอร่อยมันต้องซดแบบนี้
เออเอางี้รสชาติล่ะ
อย่างแรกเลยคุณผู้ชมบอกก่อนนะ
อืม
มันรู้สึกละมุนละมุนนุ่มอยู่ข้างในลิ้นแล้วมันชุ่มคอแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันชุ่มไม่พอนะมันรู้สึกเพลินน่ะกลิ่นมันหอมคือ
อื ม ค่ะ มันจิบได้ตลอดทั้งวันปะ
ใช่จิบไปตลอดทั้งวันแล้วรู้สึกเหมือนเราได้พักผ่อนเราได้ผ่อนคลายแนะนำเลยสำหรับใครที่เป็นวัยทำงานนะคะรู้สึกระหว่างวันเครียดๆพักสักหน่อย15นาทีจิบชาแต่เตือนนิดนึงนะถ้าชงที่โต๊ะเนี่ยคนล้อมเต็มโต๊ะเลยนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ เอ้ยเอาด้วยสิเอาด้วยสิ
กลิ่ นมันจะหอมไปเตะจมูกคนที่นั่งอยู่ข้างๆ
ถูกต้องอ่ะเมื่อกี้คือพี่มินเนี่ยดื่มไปแล้วน่าจะเป็นกุหลาบเนาะน้องบีเอาบ้างเห็นไหมนี่เหมือนแบบทีมงานรู้ใจค่ะคุณผู้ชม
อืม
เตรียมมาให้แล้วสำหรับชาข้าวหอมอันนี้ชอบมากคุณผู้ชมคือดมอันแก้วเล็กไม่เท่าไหร่นะขอดมแค่ดม
อืม ดมแบบในเหยือกเลยฮะ
เฮ้ยมันหอมมันสดชื่นอ่ะพี่ขอโทษนะคะพี่มินขาลองดมชาข้าวหอมดูลอง
ใช่ อา โอ้จริงๆๆเดี๋ยวนะๆๆ
ดมดูแล้วเธอจะรู้สึกเลยว่ามันหอมแบบ
ขอดมนิดหนึ่ง
มั นเป็น feel หอมเหมือนข้าวเพิ่งหุงใหม่อ่ะเปิดหม้อเลยอ่ะเห็นปะ
เออใช่ นี่ให้ฟีลลิงเหมือนกลับบ้านที่ต่างจังหวัดอะ <laughs>
ใช่ มัน feel นั้นเลยคุณผู้ชม
เออแล้ว
แล้วคือเอาจริงนะจากใจนะแต่ก่อนเนี่ยเรื่องชากินแล้วมันจะขมจะฝาดจะเฟื่อนถูกปะแต่ตัวเนี้ยขอโทษค่ะ
ใช่ ยังไงๆอุ๊ยหน้ามันพริ้มจังเลยนะโอ้โฮ <laughs> นี่แหละช่วงเวลาที่มีความสุข
ขอโทษค่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นปกติมั
เออ
นต้องเสี่ยงด้วยแต่ว่ามันไม่ต้องเสี่ยงแล้วค่ะตอนเนี้ย
เออๆเออๆยกหมดแก้วเลยนะดูโอ้ <laughs> มันชุ่มคอนะเออมันชุ่มคอ
เข้าใจแล้ว
ยิ่งถ้าเกิดสมมุติใครทำงานในห้องแอร์หนาวๆในออฟฟิศอะพอได้อะไรอุ่นๆแล้วมันรู้สึกเฮ้ย
จริง
มันฟินน่ะมันฟินคุณผู้ชมเห็นไหมมันดีนะมันคล่อง
เราชอบอะตรงที่ว่ามันไม่เฝื่อนมันไม่ฝาดมันไม่ขมคอ
เออ ใช่นี่
แสดงว่าเกรดใบชาเขาดีจริง
ดีมากมันไม่ขมคุณผู้ชมแนะนำเลยนะลูกๆหลานๆดูอยู่บ้านไหนอยากให้คุณพ่อคุณแม่ลดการดื่มกาแฟ
ค่ะ ถูกต้อง
เปลี่ยนอรรถรสเครื่องดื่มตอนเช้าให้มันฟินแล้วมันได้สุขภาพแถมได้อโรมากลิ่นหอมๆแนะนำจัดเซตชาชิลๆไปเลยตอนเช้าๆตื่นมาวันหยุดพ่อแม่ลูกนั่งล้อมวงชนชากัน
ค่ะ ใช่อันนี้ก็ด
happy เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการล้อมวงความสุขอะไรจะไปสุขเท่ากับมีเครื่องดื่มอร่อยๆติดเอาไว้ที่บ้าน
ี ค่ะ ถูกต้องหรือว่าถ้าเป็นคุณภรรยาแล้วอยากเอาใจคุณสามีก่อนจะไปทำงานแต่ก่อนเราต้องชงอะไรคะกาแฟให้สามีกินคู่กับพวกขนมปังอาหารเช้าทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ
เออ เออ เออ
ให้กลิ่นแบบว่าชาเนี่ยมันเรียกคุณสามีให้ตื่นแล้วก็ลงมานั่งกินข้าวแล้วเราก็ให้กำลังใจเขาแล้วบอกว่าตั้งใจทำงานนะคะเดี๋ยวเงินเดือนยังไงถ้าออกแล้วโอนให้เราด้วยนะ
ใช่ เออ <laughs>
คะดีปะ
ดี
แเห็นไหม
นี่แล้วคุณภรรยาก็เอาเงินน่ะมาซื้อชาชิลๆลงทุนนิดเดียวเพราะว่าซองละ12
เออ เออ
บาทเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะทานชาชิลๆไปแล้วจะได้อะไรบ้าง
ค่ะ อืมมา
ทานเป็นประจำคุณขาจะรู้สึกเลยว่ามันผ่อนคลายเพิ่มสมาธิระหว่างการทำงานได้นะคะแล้วตัวชารวมถึงสารสกัดต่างๆที่เราใส่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับทำให้คุณหลับลึกหลับสบายและที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะตัวชาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องเลยคือเอาง่ายคุณผู้ชมคุณประโยชน์ของตัวใบชาเองอะเอาแค่พื้นฐานของตัวใบชาก่อนอะถ้าคุณไปหาตามแบบอินเทอร์เน็ตงานวิจัยต่างๆคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วตัวใบชาเนี่ยดีมากๆนะแล้วก็ใครที่อันนี้บอกเลยคนเป็นเบาหวานความดันหรือว่าบางคนอยากจะลดน้ำตาลนะคะในเลือดต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมแนะนำจิบชาตลอดทั้งวันและไม่ต้องกลัวเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบางคนบอกว่ากลัวว่ามันจะมีคาเฟอีนเยอะตัวใบชาเองคุณผู้ชมมันมีตัวคาเฟอีนที่เล็กน้อยมากจิบได้ตลอดทั้งวันและไม่ต้องห่วงการนอนหลับของคุณมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน
ใช่ อา ใช่ อืม เออ ใช่ไม่ต้องกลัวตาค้างไม่ต้องกลัวใจสั่นไม่เหมือนกาแฟนะคุณผู้ชมค่ะทานง่ายและที่สำคัญรสชาติของวันนี้นะบอกเลยไม่ซ้ำข้างนอกเลยนะคะวันนี้โปรโมชั่นจัดมาให้สำหรับคนที่โทรทันค่ะซื้อไว้ที่บ้านทานเองหรือว่าเอาไว้รับแขกได้หรือจะซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะเชื่อว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านชอบแน่นอนคุณผู้ชมวันนี้ชาชิวๆจัดโปรโมชั่นมาให้คือเซตใหญ่ๆซื้อ1แถม1 ซื้อ1แถม1ไม่ใช่แค่ได้ไป2นะแต่ได้รวมกันแล้วคือ80ซอง
เออ ใช่ใช่ ค่ะ อืม ว้าว ค่ะ วู
4 กลิ่นนะคุณผู้ชมค่ะ80ซองนี้เป็นทั้งใบชาข้าวหอมชั้นดีใส่ใบกัญชาแห้งลงไปด้วยรวมกันต้องจ่ายจริงก็คือเกือบ
้ อืม ค่ะ
4,000 แต่วันนี้999 บาทเท่านั้นแล้วก็ส่งฟรีด้วย
ราคานี้คุณผู้ชมขาย้ำอีกรอบหนึ่งว่า 999 บาทขั้นตอนการสั่งซื้อไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะเบอร์โทรมีอยู่แล้วโทรสั่งซื้อได้เลยหรือถ้าเอาง่ายๆบางคนติดโซเชียลหน่อยอยากจะแบบว่าเอ้ยงั้นสั่งผ่าน LINE Official ก็ได้ค่ะเนี่ยตอนนี้ถ่ายรูปเลยก็ได้นะแล้วก็บ่อกว่าเนี่ยพิมพ์ไปบอกอยากได้เซตนี้แล้วเกินอยากได้ชาชิวๆเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งให้เลยทันทีและย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าจะสั่งกี่เซตก็ตามเราจะส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช ค่ะ ใช่มิ้นแนะนำนะอยากให้ลองชาของเรานี่คือชาของคนไทยคุณผู้ชมค่ะกลิ่นดีกว่ากลิ่นจะเข้มข้นรสชาติก็ละมุนและมันชุ่มคอมากๆมิ้นเองเป็นคนหนึ่งที่เคยทานชาแบบของเมืองนอกที่นำเข้าตอนแรกๆก็ว่ามันอร่อยดีแต่พอมาเจอชาของคุณแอนเฮ้ยอร่อยกว่า
ค่ะ ถูกแล้วราคาดีกว่า
กลิ่นมันแน่นมันสดชื่นคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าคุณภาพเกินราคาเฉลี่ยแล้วซองละ12 บาท
ค่ะ
ใครเป็นคนทานชาอยู่แล้วบอกเลยห้ามปล่อยผ่านโปรโมชั่นนี้นะคะย้ำวันนี้1กล่องใหญ่แถม1กล่องใหญ่80ซองคุณผู้ชมค่ะคุ้มมากๆ999 บาทที่สำคัญคือรสชาข้าวหอมเนี่ยหาทั่วไปไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมขาหนูไม่รอช้าแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เหลือเวลาไม่เยอะจะทำอะไรก็ไม่ได้เลยคุณผู้ชมยกเว้นการโทรศัพท์แล้วก็สั่งผ่านไลน์เลยทันทีค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอช้าคุณผู้ชมรีบโทรมาได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ